นาฬิกาเรือนเดียวสามารถกินเจ้าได้ทั้งคืน อุปกรณ์นาฬิกาตัวนี้จะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูพร้อมๆกันครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระรามสองนะครับสำหรับวันนี้ช่างบอยก็จะมารีวิวนาฬิกานะครับผม นะฮะมีนาฬิกาเรือนเดียวนะครับ สามารถกินเจ้าได้ทั้งปีนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
อ่ามาดูลักษณะการเล่นนาฬิกานะครับ อันนี้เราเรียกนาฬิการังสีนะครับนาฬิการังสีชุดอุปกรณ์ไปจะมีที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จหนึ่งอัน แล้วก็นาฬิกาหนึ่งเรือนนะครับ ที่ชาร์จหนึ่งอันนาฬิกาหนึ่งเรือน ในตัวนาฬิกานะครับอ่าสามารถใส่ได้เหมือนปกติเลยเวลาเดินปกตินะครับ เวลาก็จะเดินเห็นไหมครับ เดินปกติ
นะครับ
อ่า นาฬิกาเดินปกติ อ่าเวลาใส่ใส่เข้าไปเราก็จะใส่เข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองไอ้นี่ดูก่อนอ่านี่อันนี้คือเต๋าที่เราจับไว้แล้ว นี่ อันนี้คือเต๋าที่เรามีน้ำยาไว้แล้วอยู่ข้างใน
อ่า
เวลาเทคนิคการเล่นของมันคือ ถ้าเกิดเราจับลูกได้เนี่ยทำไมถึงต้องกินได้ทั้งปี เพราะว่าเราจับลูกได้ครั้งเดียวขอให้น้ำยาเข้าไปในลูกแค่ครั้งเดียวนะครับ น้ำยาก็จะอยู่แบบนั้นเลย พออยู่ลักษณะนั้น การล้างเนี่ยจะล้างออกยากมากเลย นอกจากจะมีคนตั้งใจเอาแคะออกจริง ๆ ถึงจะออก ถ้าเกิดจะมาล้างเหล้าล้างไอ้ รอนสันล้างอะไรเนี่ย ล้างน้ำเนี่ยล้างไม่ออกครับ อ่า นาฬิกาเนี่ยจะมีเห็นไหมครับ จะมีที่เปิดสวิตช์เราเลื่อนสวิตช์มาเปิดฝั่งนี้ อ่า เครื่องจะสั่น เครื่องจะสั่นหนึ่งทีคือมันสั่นหนึ่งทีหมายถึงการเซตเครื่องแล้วว่าเครื่องพร้อมที่จะเล่นแล้ว
สี่
อ่า ถ้าเกิดหกขึ้นลักษณะเนี้ย อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวสั่นในตัวนะครับ จะสะดวกสบายเป็นสั่นในตัว
ไม่ไม่มีกล่องสั่นแยกนะครับ
อ่าไม่มีตัวกล่องสั่นแยก หรืออยากจะสั่งเป็นกล่องสั่นแยกก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ชอบ อ่า ลักษณะการเล่นก็จะ อ่า ลักษณะการเล่นเราใส่นาฬิกาเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า ใส่นาฬิกาเข้าไปแล้วถนัดซ้ายถนัดขวาแล้วแต่คนถนัดนะครับ
นะครับผม แล้วข้อดีของนาฬิการังสีเรือนนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะฮะทุบมานะครับตรวจไม่เจอทุบมาไม่มีหลักฐานผมบอกไว้เลยนะฮะ
ตัวนี้มันจะสั่นข้างในนะครับ อ่า เวลาถ้าเกิดหกขึ้นแบบนี้อ่า สมมติว่าเจ้าเจ้ามือเอาฝาครอบ เอาหกขึ้นแบบนี้เราเออโต๊ะสี่ห้าโต๊ะสี่ห้าไปห้าต่ำหน่อย แค่นี้
อือฮึ
นาฬิกาสั่นคือเล่นได้เลย
อ่า
อ่า เต็งเบอร์หกได้เลย ไม่ใช่เต็งเฉพาะเบอร์หกนะครับ น้ำยาเนี่ยเราจะให้ไป เราอยากเล่นเบอร์ไหนแล้วก็เล่นเบอร์นั้น ถ้าเกิดเราอยากเล่นเบอร์ห้าแล้วก็น้ำยาเข้าไปไว้ในตาห้าเราอยากเล่นเบอร์หกแล้วก็น้ำยาไว้ตาหกเล่นคล้ายๆสกิดครับเล่นคล้ายๆสกิดแต่ต้องเอานาฬิกาเข้าไปโฉบนิดหนึ่งเข้าไปโฉบในลักษณะนี้มันจะสั่น
นะครับ
อ่า เข้าไปโฉบในลักษณะนี้มันจะสั่นฟืดเลย
ครับ นะฮะ
อ่า สมมติว่า อ่า พอเข้าไปเขย่าแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าพอเข้าไปเขย่าอันนี้จะเป็นลูกตำหนิที่ อันนี้เขาไปให้นะครับเป็นลูกตำหนิที่เราทำไว้อ่าลองเขย่าดูเจ้าเรา test ให้ดูสักสองสามตานะครับ อ่า test ให้ดูสักสองสามตามันจะเล่นได้สองแบบนะครับไปแทงเจ้าก็ได้ ไปแทงเจ้าคือเราจับลูกเจ้าเราแอบจับลูกเจ้าเจ้าซ่อนลูกไว้ไม่ดีเราไปแอบจับแบบเนี้ย
หรือเอาลูกเราไปให้เขย่าอย่างเงี้ย
อ่าหรือ หรือเจ้ามือวางลูกเป็นลูกอะไรไว้แบบนี้เราไปแอบจับเออลูกนี้น่าจะขึ้นตัวนี้นะอะไรแบบนี้ไปแกล้งจับลูกเจ้าพอจับลูกเจ้าน้ำยาเข้าไปก็เรียบร้อยเลยกินได้ทั้งปีน้ำยาไม่มีหมดถ่านไม่มีหมดอะไรรอชาร์จแบตแต่ตัวนี้อ่าอ่าสมมติเจ้าเขย่าแบบนี้ใช่ไหมครับเราเอื้อมมือไปเออโต๊ะห้าสี่เอ้ยโต๊ะหกสี่เฮ้ยห้าต่ำมีไหม เราไปโต๊ะไปกักห้าต่ำอันนี้คือหกไม่มาเราเล่นห้าต่ำได้เลย
อ่า
อ่าให้กักห้าต่ำไว้ก่อนแต่ไม่ต้องไปเล่นเยอะนะครับเพราะลูกทีเด็ดของเราคือเบอร์หกถ้าเกิดเบอร์หกอ่ะเปิดลองดูอ่าเห็นไหมครับ มันไม่มี
นะครับกักห้าต่ำเหนียวนะฮะ
อ่า อ่าลองเขย่าดูอีกทีหนึ่งสองสามทีไม่รู้หกจะมาหรือเปล่า
เหนียว ห้าต่ำเหนียวเสียยากนะครับถ้าเกิดยังไม่ถึงงานเราเราก็เล่นใจเย็นๆนะครับ
อ่า ลูก ลูกใสก็เล่นได้ลูกขาวก็เล่นได้นะครับไม่เกี่ยวลูกใสก็เล่นได้ลูกขาวก็เล่นได้อ่าเนี่ยเราอยู่แบบนี้เราโฉบเข้าไปนิดเดียวปุ๊บแบบเนี้ยเราเอื้อมเราจะพูดไปยังไงก็ได้ห้าสามเออไปเต็งต่ำให้หน่อยนี่แบบนี้เอ้ยไอ้นี่ของใครเนี่ยแค่นี้พอแค่นี้เรารู้แล้วไม่ว่าไม่มีหกแน่นอนเม็ดงานของเรานะครับไม่มีหกเม็ดนี้คือเม็ดงานของเรานะครับเม็ดอื่นมาไม่เป็นไรคือจะเราจะเล่นน้อยกลางห้าต่ำเต็งต่ำนี้เราจะเล่นน้อย แต่ถ้าเกิดมันหกอ่าลองเขย่าอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดหกมาทีไรเราก็เล่นแรงๆเลย
เอื้อมไป
หกมาเนี่ยเราเอื้อมไปปุ๊บมันชนมือปื๊ดเลย เนี่ยมันจะสั่นปื๊ดเลย
อ่าแล้วดูนะฮะอันนี้สั่นและสั่นไม่มีเสียงนะ
อ่า เนี่ยอันนี้สั่นแรงแล้วนะครับเนี่ย
นะสั่นสัม
อ่าอันนี้สั่นแรงเงียบ
เรารับรู้ความรู้สึกเนี่ยมันสั่นแรงนะครับสำหรับข้อมือ
อ่า ดูความรู้สึกเราเราโฉบไปฟึบเนี่ยอ่าถ้าเกิดหกมาเรารู้แล้วเราก็เล่นเลยเต็งหกต้นหกสูงนี่คือลูกทีเด็ดของเราลูกทีเด็ดของเราเลยที่จะแทงเจ้าน็อกเลยแบบนี้
อ่า
อ่าถ้าเกิดมันขึ้นมาประมาณนี้นะครับอ่าตัวนาฬิกานะครับแม่เหล็กจับไม่เจอตัวตอสตรวจไม่เจอนะครับ
นะครับกินได้ทั้งปี
อ่า เห็นได้ทั้งปีไปแอบจับลูกเจ้าก็ได้หรือเราจะไปเล่นเป็นหน้าม้าก็ได้เล่นเป็นหน้าม้าเราเขย่าเองอ่าไปเจอลูกวัดดวงตามบงตามบ่อนแบบนี้ไปเจอลูกวัดดวงวัดดวงตามบงตามบ่อน พอเราเจอปุ๊บเราแอบจับน้ำยาไว้ พอแอบจับน้ำยาไว้แล้วไปล้างมือออกดีๆอ่าล้างมือออกดีๆพอเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่าสมมุติเราจับไว้แล้วพอเขย่ามา อ่าพอเขย่ามาแบบนี้นะครับ อ่า เราก็แกล้งนับตังค์แค่นี้เรารู้แล้วว่าหกมีไม่มี
อืม
อ่าเราเราเรารู้แล้วว่าหกมีไม่มีอ่าแค่นี้
ส่งให้หน้าม้าต่อ
นะครับเห็นไหมครับอ่าถ้าเกิดมามันก็ปื๊ดปื๊ดแบบนี้แหละมันก็ปื๊ดแบบนี้เลยถ้าเกิดหกมา เราก็ส่งให้นามาหน้ามาเล่น จับลูกแล้วก็ไปล้างออกล้างทำไมเพราะไม่ให้น้ำยาติดตามมือถ้าเกิดติดตามมือหลอดมันจะไปอ่านตัวที่อยู่ในมือเรา
อ่า นะครับสำหรับใคร เหมาะสำหรับหน้าเสื่อแบบ เล่นได้ประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับนาฬิการังสีตัวนี้ทุบไม่เจอตรวจไม่เจอนะครับน่าเล่นมากๆเล่นได้ยาวๆป้ายน้ำยาทีเดียวไม่ต้องมีถ่านหมดนะครับไม่มีถ่านหมดนะครับสำหรับลูกนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะช่างบอยขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกท่านครับ